อยากฟัง ดูหิ่งห้อยบอกกลางวัน กินอะไร ข้าวต้มปลาต้มปลาโคตรมัน ทำให้ฉันดูดีมีสไตล์
กับตัน รองเท้าตองข้าคนสี แอบแบวใช้ดีดี สุดจี๊ดสุดจี๊ดสุดแดง
ก็เธอชอบกันสิ คู่เคียงดี จะทำอย่างไรให้ฉันเป็นแมว
วันเสาร์ไปเจเจ แต่งตัวเท่ๆแบบเอ็นแบบตอนดูหญิงชิกุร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 ิกันแนว รักแท้นะ วิ่งความโยกได้ รักกัน อธิบายที่ตายกันไม่เข้าใจ
ผมจะมาเป็นทั้งสี่คนด้วยครั
ขอบคุณคร
บั
บ เดี๋ยวนะครับแป๊บเดียวครับผม
ฮะ
ตั้งแต่แสดงมาผมไม่รู้ตัวเลยครับ
ว่า
ลืมรูดซิปครับ
ก็โชว์กันไปนะแบ่งๆกันไปดู
อยากโชว์ก็บอกมา
สนุกไหมครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับ Minicon ครั้งล่าสุดของเขาทั้ง4คน น้องๆยังไม่หมดหลังจากที่น้องๆทั้ง4คนนะครับได้ มอบความสุข โอ้ยนอนสบาย
โอ้โห
ฟุตบอลทีเดียว
ไม่ต้องเป็นนักร้องไปบอลโลก นั่ง ว่าง
มอบของ ดีดีมีนั้นมานั่งรอเลยนั่งรอเลย ครับผม
รักทุกคนค่ะ
เมื่อกี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ หลังจากที่น้องๆทั้ง4คนนะครับให้ความสุขกับทุกๆคนไปแล้ว ตอนนี้ ทางแฟนคลับทุกๆคนนะครับได้จัดมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากน้องๆด้วยครับเราไปดูVTR พร้อมกันเลยครับ